ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ครัวหลังเขานะครับ วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ กับแกล้มสุดพิเศษกับเมนู ขาหมูใต้น้ำครับผม วัตถุดิบในการทำขาหมูใต้น้ำก็จะมีดังนี้ครับ มีขาหมู พริกสด ข่า เม็ดผักชี ขมิ้น ตะไคร้ มะแขว่น ต้นหอม ผักชี กระเทียม หอมแดง และใบมะกรูดนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือ ผงชูรส คนอร์ก้อนรสหมู พริกไทยป่นครับผม ขั้นตอนแรกนะครับนำขาหมูมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามที่ต้องการได้เลยครับ หลังจากนั้นก็นำขาหมูมาผสมกับเกลือแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ รากผักชีทุบแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามด้วยตะไคร้ ข่า ขมิ้น หอมแดง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เช่นเดียวกันครับ เม็ดผักชีใส่ลงไปครับ ตามด้วยมะแขว่นนะครับ ใส่ลงไปนะครับ รากผักชีครับใส่ลงไป ข่าครับใส่ลงไปเลยครับ เก็บใส่แล้ว ตามด้วยขมิ้นครับ ใส่ลงไปครับ นี่ตำของเราครับ ตำละเอียดพอประมาณครับ ใส่ กระเทียมนะครับ กระเทียมหอมแดง นี่กะใส่นี่กะ เอาสากออกก่อน พริกแดงครับ เอ้ย พริกสดนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงนัวครับ เกลือนะครับ แล้วผงนัว เดี๋ยวใส่หลายไปก่อน พริกไทยครับ ใส่เพิ่มความหอมนะครับ เอาใส่
สองเลย มาเลย
ใส่หมดเลย คนตรงนี้ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ รสดีก้อนครับ ใส่ไป สักหน่อยครับหนึ่งก้อนครับ ใส่น้ำล้างครกไปด้วยนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับฝนตกทั้งวันเลยอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ใส่ไปฮะ เติม เติมหน่อย
ว่าน้ำห้อง
เชฟยุทธมาดูนะครับ
เป็นได้ไหมกะ สองน้ำมาสามน้ำทั้งนั้นน่ะ
มากะได้เวลาตั้งก่อน
เดี๋ยวเอาหน่อหวานกำ
ก็เอานี่นะที่เอากี่หางอ่ะ
นี่นะ
หาไม่ออกมาเนี่ย10 หาง
เมื่อไหร่อ่ะ
ที่เอากี่หางอ่ะ
สี่ห้าหางมีพักไว้
เอาเลยมันกิน
บดจีนอันนี้เลยคุยเลย ชิมดูนะครับ
สร้างมา
แต่ยังทำน้อยกะไปสร้าง
ตัวโลกป่าเอาตัวรอด
ครับเสร็จแล้วครับ
ไม้ในสวนมัน โอ้โหแบบนี้
โอ้เกือบไม่ได้กินแล้วครับพี่น้อง
นั่นไก่หอยน้อง
เจียน้ำ
ยังเอาน้ำมาเฮ้ยบอกโอ้ยสุดยอดสุดยอด
สุดท้ายครับ ต้นหอมผักชีครับใส่ลงไป ตึก
เดี๋ยวไม่ได้กินแล้วนะพี่น้อง
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขาหมูใต้น้ำนะครับ
ความร้อนเข้ากองของมัน
มาครับบรรยากาศบ้านๆครับ ฝนตกครับ นี่ฮะกับแกล้ม ขาหมูใต้น้ำนะครับ
ลองแซ่บ
เชฟยุทธ
ดีหนุ่มเอาเนาะ
อ๋อนายกเลย
โอ้
แก้เมื่อยครับผม
นี่ซิกีบอมโค
นี่
กับแกล้มกับแกล้ม นี่ใต้น้ำ
หมูยังวะนี่
หมูสลาม
หมูใต้น้ำขาหมูใต้น้ำ
อ้าวอ้าว ทั้งแซ่บทั้งนัว
แต่คนดังลงอ่ะ
เหมาะเหมาะ
เยี่ยม ผู้ใหญ่สูทำงาน